และทีนี้เนี่ยนะฮะหลังจากจัดชุมนุมเนี่ยนะฮะหลังจากจัดประชุมชุมนุมวันที่ยี่สิบแปดเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็จะประเมินสถานสถานการณ์เรื่องจำนวนคนก่อนถูกไหมครับ
ครับ ถูกถูกถูกแล้วความเห็นของเขาด้วยความเห็นของเขาด้วยว่าเขาชอบไหมที่เราว่ามาเนี่ย
หาก อ่ะฮะ อ่ะฮะ
มันถูกหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้เรื่องเป็นการ ยกเมฆขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับ
อ๋อจะมีการระดมความเห็นกันด้วยนะฮะ
ถูกต้องนะแต่วันเดียววันเดียว
ครับ วันเดียวนะครับ
วันเดียวครับ
ทีนี้เนี่ยผมเรียนถามต่อไปนิดนึงคือท่านประเมินคนไว้ขนาดไหนถึงว่าจะเดินต่อได้ฮะท่าน
ครับ ขออย่าง อย่างอย่างอย่างก็ก็เนี่ยก็ถึงจะต้องเอ่อ <laughs> ถึงจะต้องเอ่อ ชุมนุมไงถึงจะต้องชุมนุมกันครับครับ
อ่ะฮะ ทีนี้เนี่ยมันมันขนาดไหนครับประมาณถ้าสมมติว่าเข้ามาหมื่นหนึ่งเนี่ย
หมื่นหนึ่งผมว่าของแข็งไปนะ
อ๋อยังน้อยไปใช่ไหมครับท่าน
ยังน้อยไปยังน้อยไป
อ่า
แต่แต่เราอาจจะมีตัวเลขดิบ เช่นว่ากลุ่มนั้นยังบอกเนี่ยผมเอามาเป็น sample นั้นนะมี
ครับ
ไหนแล้วคุณมีชื่อไหมคุณมี
อืม
มีจำนวนไหมบอกผมหน่อยดิ
ครับ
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 หากหากมวลชนเนี่ยมาเป็นไปอย่างที่
เยอะ เยอะ
ครับ
ครับมาเยอะเราก็จะเดินไปบอกรัฐบาลว่าสมมุติว่าเป็นแสนเนี่ยนะครับ
ครับ
หรือมากกว่าแสนยิ่งดีอ่ะเยอะๆยิ่งดี
ครับ
ก็ไปไปเรียนให้รัฐบาลทราบว่านี่ประชาชนคนพวกนี้ เขาไม่เอาท่านแล้วนะท่านต้องออก
อืมครับ
เขาก็อาจจะบอกว่าผมไม่ออกเพราะผมมาตามระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ครับ
ซึ่งเราก็ต้องมีมาตรการต่อไปครับ
ครับ
ท่านครับหลายๆคนกังวลใจจากเหตุการณ์ปะทะกันที่กองปราบระหว่างอาจจะมีคนที่ไปสนับสนุนนะครับกับคนที่มาสนับสนุนจากฝั่งรัฐบาลมาเจอหน้ากันปะทะกันหลายๆคนก็กังวลใจว่าอาจจะได้รับอันตรายถ้าเกิดสมมุติวันนั้นจริงๆเนี่ยมีการก่อกวนหรือมีการนั้นทางท่านมีแนวทางจะป้องกันยังไงฮะ
อ๋อไม่ไม่ ไม่ ไม่มี อ๋อเราก็ต้องดูเราก็ต้องหา วิธีป้องกันตัวเองนะครับ
อืม
ครับ
เราจะไม่ทะเลาะวิวาทกับใครนะครับ
อืม
พวกเสื้อแดงด้วยก็ได้นะที่ผิดหวังอะไรเนี่ยที่ได้ ได้ ไม่ได้ตามเกณฑ์เงิน
ครับ
ครับ
ที่ที่จะต้องได้รับไม่ได้ตามเกณฑ์อย่างน้ำท่วมบ้านอะไรเงี้ยนะครับ
อืม
อืม ครับ
ไม่ใช่เราจะเพาะเอาพวก พวกที่ อื่นๆเราก็รับทุกพวกอ่ะเรารับทุกพวกถ้าถ้าท่านคิดว่าสามประการที่เราพูดเนี่ยเป็นจริงท่านก็มามาร่วมกับเราครับ
ครับ อืม ครับ ครับ
ครับซึ่งวันนี้ทางกลุ่มทางตัวท่านเองก็ได้มีการประชุมร่วมกันถึงว่าสถานการณ์เนี่ยมันน่าจะน่าจะสุกงอมเต็มที่แล้วนะครับถึงได้มีการนัด
ผมมันมันมัน ไม่มันแย่มาตั้งแต่ต้นละมันแย่มา
อืม
อ๋อมันแย่มาตั้งแต่ต้นแล้ว
ตั้งแต่ต้น ครับครับ
ครับ ครับ
ครับ
ทีนี้เนี่ยนะฮะ
เอาเอาผมจะยกตัวอย่างให้อันหนึ่งอย่างอย่างท่านนายกเนี่ย
ครับ
อืม
ท่านว่าท่านว่าเหมาะแล้วที่เป็นนายกประเทศไทย
อืม
<laughs> เหมาะเป็นพริตตี้
พูดก็ไม่รู้เรื่องฮะ
เหมาะเป็นพริตตี้มากกว่าครับอืม
ไม่ <laughs> ใช่ไหม
ครับ
ครับ
คือคือคือเราไม่ได้ดูถูกใครอะแต่ว่ามันก็ต้องให้ smart หน่อยการเป็นผู้นำคนไม่ใช่ ผมผมนึกถามพวกองค์กรรักชาติไงว่าผมพอ ผมไปได้เลยพวกคุณเอาผมเหรอ
อืม
อ่าฮะ
ผมผมผมมีความสามารถเลยผม
ครับ
ผมยังต้องถามเลย เพราะบางทีเขาอาจจะ
ครับ
เห็นว่าโอ้ไม่ไหวอย่างนี้ไม่ไหวอะไรเงี้ย
อืม
ครับ
นะครับ
ท่านครับมีคนฝากคำถามมาบอกว่าท่านในฐานะที่เคยเป็นท่านในฐานะที่เป็นประธานมูลนิธินะครับ
ครับ ครับ ครับ
เตรียมทหารรุ่นหนึ่งเองก็ดีหรือว่าตอนนี้ก็ยังเป็นในส่วนของโรงเรียนนายร้อยเตรียมทหารเนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับ
มีแผนที่จะเชิญน้องๆที่เป็นนายทหารรุ่นหลังๆเนี่ยจะมาร่วมกันไหมหรือว่าอาจจะคิดไปไกลถึงขนาดว่าจะทำการอะไรสักอย่างอย่างหนึ่งอย่างใดหรือเปล่าเพราะมีแต่ทหารเยอะๆแบบเนี้ย
ผมผมอย่างนี้นะครับเราจะแบ่งเป็นสองอย่างถ้าพวกเกษียณแล้วเนี่ยเขาคงไม่ห่วงอะไรละ
ครับ
ครับ
อืม
นะครับ ก็อาจจะห่วงว่าเอ๊ะไม่ไม่ปลอดภัยมั่งไม่อะไรมั่งเราก็จะไปอธิบายว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ไปสู้รบปรบมือใครนะครับ
อืม
ครับ
ส่วนส่วนทหารที่ประจำการอยู่เนี่ยผมเห็นใจเขาครับเพราะว่าการจะเคลื่อนไหวอะไรที่ ที่ทำให้รัฐบาลเสียหายเนี่ยผมก็ไม่อยากให้เขาทำผมไม่อยากให้เขาท
ครับ อืม
ครับ
ำเกรงใจเขาครับ
ครับ
แต่ถ้าเขาคิดว่า เขาเห็นด้วยกับผมแล้วทนไม่ได้เนี่ย มาร่วมกันผมก็ไม่ว่านะครับไม่ห้ามปรามครับ
ครับ
เอาแล้วทำไมเราไม่ส่งเราไม่ส่งสัญญาณไปถึงกองทัพที่เขามีหน้าที่ที่จะดูแลความสงบเรียบร้อยหรืออะไรต่างๆตรงนี้
แต่จะให้ผมไป อ๋อเราก็ต้องพยายามพยายามพยายามชี้แจงให้เขาเห็นว่า มันเป็นอย่างนี้นะโดยเฉพาะอย่างยิ่งการ จาบจ้วงล่วงละเมิด พระมหากษัตริย์เนี่ยเป็นเรื่องที่พวกทหารคิดว่าทนไม่ได้นะครับ
ครับ
ครับ
ครับเอาละครับ
อ่ะฮะทีนี้ผมผมมีคำถามสุดท้ายครับคือท่านประเมินสถานการณ์เนี่ยในระยะ
ครับ
สามเดือนหกเดือนนี้ยังไงครับคือจะมีโอกาสมวลชนที่จะมาปะทะปะทังกันไหมฮะ
อ๋อก็ ไม่มีไม่มีไม่มีผมยืนยันว่าไม่มีคนไทยไม่ฆ่ากันเองนอกจาก
อืม
คนชั่วร้ายนะ
อืม
ครับ
ไม่มีผมเคยมีตัวอย่างผมเนี่ยนะทำกบฏมาเนี่ย
ครับ
ครับ
เช้าเข้ามาสรรเสริญเยินยอจับไม้จับมือพอสายเขาหันมาด่าผมแล้ว
อืม อืม
ผมเตรียมอาวุธร้ายแรงเอามาจากเวียดนามนะครับพล
อ๋อ
ครับ
เก้า ผมเขาเรียก เอ็ม เจ็ดสิบสอง เนี่ย
ครับ
เอาพร้อมยิงอยู่แล้ว
ครับ อืม
แต่ผมบอกว่าจะยิงต้องได้รับคำสั่งจากผม
อืม
อืม
ครับ
ผมก็ พอเขาเริ่มด่าผมผมก็ จบละผม
ครับ
ครับ
ไม่ไม่เอาละ
ครับ
อ่ะทีนี้
คือมันเหมือนเล่นเพ
ครับ
ครับ
คือถ้าใครมีใหญ่เงินใหญ่กว่าก็เอาไปกิน
ครับ
ครับ
ครับครับ
ครับ ทีนี้เนี่ยสุดท้ายเนี่ยก่อนเดี๋ยวจะจากท่านไปเนี่ยจะรบกวนว่าให้ท่านพูดอะไรเล็กน้อยเพื่อที่จะเชิญชวนพี่น้องประชาชนที่จะไปร่วมกับงานวันที่ยี่สิบแปดนะฮะ
อยากจะพูดประโยคสุดท้ายที่ผมชอบพูดนะครับว่า
ครับ
ให้มาร่วมกันเยอะๆนะครับเพื่อเพื่อจะได้ ดูแลบ้านเมืองต่อไปเนี่ยผมอยากจะพูดว่า ใครบ้างเหวยจะร่วมสู้กับกูบ้างครับ
อืม
ครับ
ครับ
เอาละครับขอบพระ
สั้นๆได้ใจความครับ
ครับ
ครับ
ครับเท่านี้นะครับขอบพระคุณ
ครับ
ครับ
ครับเดี๋ยวใกล้ๆวันอาจจะได้มีการมาติดตามสถานการณ์และก็ประเมินบุคคลที่จะเข้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่งในโอกาสต่อ
ครับครับ
ครับ
ไปนะครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณ
ครับ ครับขอบคุณ
ครับสวัสดีครับ
มากครับ
ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
นะฮะ
พลเอกบุญเลิศแก้วประสิทธิ์นะครับ
ก็
ประธานองค์การพิทักษ์สยาม
ครับ
นะครับ พูดน้อยแต่ต่อยหนัก
ครับ
โอ้โหอยู่สนามม้านางเลิ้งไม่ต้องห่วงครับอยู่ใกล้ๆสนามมวย
อืม ครับก็ต้องรอดูครับว่าวันที่
ครับ
ยี่สิบแปด เนี่ยนะฮะจะมีคนมาร่วมกิจกรรมกับ
ครับ
องค์กรพิทักษ์สยามเนี่ยมากน้อยขนาดไหนอย่างไร
คุณจัดชัยมองดูจริงเท็จประการใดสถานการณ์ที่ท่านบอกว่าแถลงการมาสามข้อหนึ่งรัฐบาลชุดนี้ปล่อยให้มีการจาบจ้วงล่วงละเมิดสถาบันอย่างโจ๋งครึ่มและก็ไม่ดำเนินการใดๆไม่ดำเนินการในเรื่องข้อกฎหมายต่างๆใดๆเลยประเด็นที่หนึ่งประเด็นที่สองรัฐบาลไม่ได้ใช้หลักในการในธรรมาภิบาลในการบริหารจัดการรัฐบาล
ครับ อืม อืม ครับ
มีการโยกย้ายข้าราชการที่ไม่เป็นธรรมเอื้อประโยชน์ต่อพวกพ้อง
อืม ครับ
จริงเท็จประการที่สองหรือ ที่สาม นโยบายทุจริตคอร์รัปชันเรื่องของการโกงที่เห็นชัดๆนี่คือโครงการรับจำนำข้าว
ครับ ครับ
เกษตรกรชาวนาบอกได้ประโยชน์นักนักวิชาการข้าราชการ คนชั้นกลางหรือผู้ส่งออกหรืออะไรต่างๆเห็นแล้วว่าโอ้โหมันเป็นปัญหาแบบนี้จะนำพาประเทศล่มจมแน่นอน
ครับ ก็คือสาระสำคัญเนี่ยที่องค์กรพิทักษ์สยามเนี่ยได้ร่างออกมาเนี่ยเป็นคำประกาศเจตนารมณ์เนี่ยนะครับสามข้อผมเรียนงี้ว่าคือคนทั้งประเทศเนี่ย
ครับ ครับ อืม
รับรู้รับทราบในเรื่องนี้นะครับเพียงแต่ว่าใครเนี่ยจะออกมาสู้
ครับ
กับกลุ่มนี้บ้างนะใครที่จะออกมาสู้เพื่อประเทศไทยบ้าง
มีข้อมูลให้เขาดูไหม
นะครับ คือด้านหนึ่งเนี่ยสำหรับข้อหนึ่งเนี่ยนะฮะในส่วนของเรื่องของกระบวนการจับจ้วงล่วงละเมิด
ครับ
ต่างๆเนี่ยต้องเรียนงี้ว่าสำนักข่าวทีนิวเนี่ยถือว่าเป็นคลัง
อ่า
คลังคลิปคลังภาพคลังเสียงเกี่ยวกับเรื่องแบบนี้นะครับเพราะว่าเราประกาศตัวตนชัดเจนว่าเราเนี่ยจะทำหน้าที่ในการที่จะพิทักษ์และปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์นะครับ
ครับ
ซึ่งได้รวบรวมข้อมูลพวกนี้นะฮะมาตลอดนะ
อืม
แล้วก็วัตถุประสงค์เนี่ยเราก็อยากที่จะเรียกร้องไปยังรัฐบาล
ครับ
นะครับคือถ้าใครมีโอกาสได้ดูคลิป
อืม
นะฮะดูภาพดูเสียงที่เราจะเปิดณต่อไปนี้เพื่อที่จะตอกย้ำนะตอกย้ำองค์กรพิทักษ์สยามว่า
ครับ ครับ
เขาก็มีมูล
อืม
นะเขามีมูลมีข้อเท็จจริงที่ตั้งอยู่เหมือนกัน
ครับเอาละครับเดี๋ยวเราจะไปชมคลิปกันก่อนเหลือเวลาสัก
ครับ
รวดเร็วอาจจะให้ดู คนที่ กำลังจะได้เป็นรัฐมนตรีนะ
ครับ
แว่วๆมาแล้วก็คนที่เป็นรัฐมนตรีอยู่คนที่เป็นสสคนที่เป็นสสสังกัดพรรครัฐบาลพรรคเพื่อไทยอยู่ในขณะนี้เอาแบบรวมๆไปเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวจะไม่ทันอ่ะถ้าอย่างนั้นทีมงานเตรียมคลิปให้พร้อมแล้วเดี๋ยวไปดูคลิปนี้กันก่อนกันละกันครับท่านผู้ชมครับ
อืม ครับ อืม
ผมเตือนคุณแล้วไม่ใช่เหรอ คุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพจำผมไม่ได้ ผมบอกว่า คุณจะเอาทหารหน่วยไหนมาฆ่าผม คุณใช้งบประมาณ หกพัน ล้าน คุณเอาหน่วยไหนมาฆ่า พวกผมยังไม่เจ็บปวด ยกเว้นสองหน่วย อย่าเอามาฆ่าผมได้ไหม คือหนึ่งทหารรักษาพระองค์สองทหารเสือราชินีเพราะพวกเรามีความเจ็บปวด ว่าเป็นกระสุน ใช่ไหม ผมไม่ได้บอกว่าไม่ให้คุณฆ่าผม แต่ทหารเสือราชินีกับทหารรักษาพระองค์คุณอย่ามาฆ่าเพราะฆ่าแล้วผมมันเจ็บปวดประชาชนมันเจ็บใจ ผมก็อยากให้วูดดี้เชิญนายจตุพรหรือนางพเยาอาฆาตไปออกรายการบ้าง เพราะเราไม่ได้เกิดมาคุยแต่พวกเราเกิดมาตาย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 
ครับ
เป็นยังไงครับคุณชัดชัยครับท่านผู้ชมครับ
นี่เป็นแค่หนึ่งส่วนนะครับจากสิ่งที่เราได้เตรียมไว้เพื่อที่จะเอามาขยาย ข้อเรียกร้องของกลุ่มองค์กรพิทักษ์สยาม
ข้อหนึ่ง
ครับข้อหนึ่ง
จับจ้วงล่วงละเมิด
ครับ
นะครับ ฟังดูครับท่านผู้ชมครับคนนี้มีชื่อแคนดิเดตว่าจะได้นั่งรัฐมนตรี
อืม ครับ
ตอบแทนในความที่ไปพูดบนเวทีแบบนี้แหละตอบแทนในความที่เป็นด่านหน้าในการออกไปลุยอย่างบ้าระห่ำปลุกคนมาทั่วประเทศนะครับท่านผู้ชมครับมีอีกหลายคนแต่ว่าเวลาช่วงนี้ไม่พอซะแล้ว
อืม ครับ คือ ถ้าเป็นไปได้เนี่ยผมเรียนอย่างนี้หลังจากที่เราได้ดูคลิป
ครับ
คนอื่นๆเนี่ยนะครับ
ครับ
ถ้าคนในรัฐบาลหรือใครที่มีโอกาสได้ดูเนี่ย
อืม
ต้องเอาเรื่องนี้ไปคิดให้หนัก นะครับ
ครับ
ต้องเอาไปคิดให้หนักๆเลย
ครับเอาละเดี๋ยวมีวันนี้เราคัดมาส่วนหนึ่งเพราะว่าถือว่ามาเป็นตัวขยายข้อหนึ่งของ
ครับ อืม
พลเอกบุญเลิศเสอ้ายเพราะว่าท่านพูดท่านก็พูดรวมๆแต่คนอาจจะมองไม่เห็นภาพว่าจริงเท็จประการใดเราก็มาแตกประเด็นให้ได้ดู
ครับ อืม ครับ
นะครับเอาละ ถ้า จะทันหรือเปล่าทีมงานนะครับเปิดอีกทีไม่น่าจะทัน
ก็เดี๋ยวไว้ช่วงหน้า
คงจะ แล้วนอกจากที่ประเด็นเรื่องของคลิปแล้วเนี่ยนะครับข้อหนึ่งแล้วยังมีข้อสอง
ครับ
ข้อสองนี้เราก็ไปย้อนทวนความ
อืม
นะครับเกี่ยวกับเรื่องของธรรมาภิบาลเรื่องของการแต่งตั้งโยกย้ายข้าราชการที่ไม่เป็นธรรม
ครับ
ไม่เป็นธรรมอย่างไรเอื้อประโยชน์อย่างไร
อืม
คนที่มาแทนมีที่มาที่ไปอย่างไรใช้เวลาสั้นๆแล้วก็ปิดท้ายข้อสามเรื่องของทุจริตเรื่องของจำนำข้าวแล้วก็มีสายที่เราเตรียมไว้สัมภาษณ์อีกแน่น
ครับ
หนาแน่นทีเดียวนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเราจะไปพักกันสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าช่วงที่สองเดี๋ยวมาติดตามเข้มข้นแน่นอนครับ